โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Run Speed นะผม วันนี้อยู่ผมแอลเองนะครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไรวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง story mode ใหม่นั่นเอง อ่ะ story อันนี้นะครับผมชื่ออะไรอะ Last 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 ใช่ปะชื่อว่า Last ลาลิลาอีลาอีอะไรสักอย่างเป็นอ่าเป็น story ใหม่ของกัตนะครับผมอันนี้นะ ผมก็ได้ทำการเล่นหมดหมดแล้วนะก็คือ เซตที่ผมใช้ก็คือจะเป็นการเล่นแบบกองกองหลังครับผมต้นเกมก็จะมีตัวปั๊มตังเนาะพวกนี้นะ โอเคเรามาดูเซตที่ผมใช้กันเลยดีกว่าในการผ่านเนาะ ตัวแรกคือบูมาครับผมอันนี้ตัวปั๊มตังนะครับผมก็ถ้าจะเป็นเซลแมนก็ได้ได้ไหมผมก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้า story หมดแล้วอัพเงินไว้ผมก็แนะนำเป็นบูมาดีกว่าเนาะ ส่วนตัวต่อมาเป็นตัวอ่าตัวใหม่เลยครับผมจูสุเกะนะครับผมก็คือยูสุเกะนั่นเองยูสุเกะห้าดาวนั่นเองครับผม ก็แนะนำให้แปดสิบนะครับผมต้องทำแปดสิบนะเพราะพอ story ใหม่เนี่ยคือเลือดมันเยอะมากแล้วแบบมัน คือว่าไงมันมันมันแบบมันเดินเร็วบางตัวมันเดินเร็วมากไงบางทีเราจะไม่ทันเว้ย เออผมก็แนะนำให้ทำแปดสิบทุกตัวเลยตัวที่ผมจะเอามาเนี่ยแนะนำแปดสิบกับทุกตัวเลยนะ แล้วก็ต่อไปเป็นฟันนี่วันไทครับผมตัวนี้นะ ก็แปดสิบเหมือนกันครับผม แล้วก็ตัวต่อไปเป็นฟรีเซอร์ครับผมแปดสิบนะอันนี้ออฟเอออะไรเดี๋ยวผมจะบอกทีหลังนะผมตัวต่อมาจะเป็นหนวดดำผมหนวดดำนี่ไม่ต้องแปดสิบได้ผมเอาแค่ slow เดียวเนาะ ส่วนต่อมาเป็นเออร์วินครับผมแปดสิบนะครับ โอเคเรามาคุยถึงเรื่องออฟกันดีกว่า เซตที่ผมใช้นี่คือ full off แล้วผมต้องออฟเกือบทุกตัวเลยนะต้องใส่ออฟทุกตัวเลยเพราะว่าถ้าไม่ใส่อ่ะมันจะทำให้เราเล่นลำบากหรืออาจจะไม่ผ่านเลยก็ได้เนาะแต่สำหรับคนไม่มีลองเล่นตามที่ผมเล่นแผนนี้ดูนะก็เราไปลองมาทำตามดูถ้าผ่านก็โอเคไม่จำเป็นมีออฟก็เล่นผ่านได้แต่ผมเอาชัวร์ไป เข้าใจปะคือมันผมค่อนข้างไม่อยากเล่นซ้ำบ่อยๆไงก็เลยเอาชัวร์เลยเอาออฟไปเต็มเลย อันแรกก็เป็นออฟคอร์สนะผมออฟคอร์สนี่ได้มาจากอ่าไทออสามครับผมอันนี้ก็ลงง่ายๆเนอะน่าจะผมว่ายุคนี้ก็น่าจะมีออฟกันทุกคนแล้วล่ะต่อไปเป็นออฟไฟลง challenge หนึ่งครับผม ออฟไฟ challenge หนึ่งต่อมาเป็นออฟบอมออฟบอมก็ ที แอล สองเนาะ ที แอล สอง ส่วนฟรีเซอร์ก็เป็นอ่าออฟฟรีเซอร์ก็ ที แอล หนึ่งนะครับผมออฟไอนี่ลงจากไอ้ farming ครับผมออฟออฟบูไอนะ ออฟบูไอนี่ใส่ให้หนวดดำเพราะว่ามันจะเพิ่มระยะให้หนวดดำตีไกลขึ้นนะครับผมก็มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นโดยไม่ต้องอัปเกรดของหนวดดำเยอะเนาะเราจะ slow ได้ไกลอันนี้ผมว่ามันมีผลมากนะก็แนะนำให้ให้หาไปครับโอเค ป่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มเข้าไปเล่นเลยด่านที่ผมจะไปทดสอบก็คงจะเป็นด่านสุดท้ายเลยเนาะเพราะว่าด่านสุดท้ายนี่เลือดเยอะสุดแล้วไงเออด่านแรกก็เลือดไม่เท่าไหร่ก็หลักล้านเนาะอันนี้สิบล้านนะผมจำไม่ผิดนะ คือสูตรการเล่นเนี่ยผมอาจจะแบบกอเป็นบางช่วงนะแต่บางช่วงผมอาจจะไม่กอถ้าเป็นถ้าคลิปนี้คือทิปเต็มอ่ะคือมันเล่นนานนะทุกคนนะเล่นแบบ auto skip เปิด auto skip ไปเลยนะครับอืม โอเคเดี๋ยวรอเราเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะครับ คือเราเล่นเนี่ยคือทุกคนครับเวลาเราเล่นคือต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับผมต้องใจเย็นๆเลยนะคือแบบเราจะรีบร้อนแบบเล่นแบบอ่า story ก่อนไม่ได้เลยนะ มันค่อนข้างใช้ใช้ใช้ความแบบ ยังไงเดียใช้ความใจเย็นของเราเป็นหลักอ่ะเริ่มมาต้นเกมปุ๊บใช่ไหมทุกคนก็เราให้เดินมาหน้าฐานนี่เลยคือหน้าหน้าฐานตรงนี้คือศัตรูมันจะออกมาตรงนี้นะทุกคน unit มันจะเดินมาอย่างนี้เห็นปะ unit จะเดินมาจากนี้เราก็จะวางตรงนี้เลยครับนี่ผมก็จะวางตรงนี้ ดูดีๆนะทุกคนปั๊บ วางมุมนี่นะผมมุมขอบนี่นะโอเคแล้วก็ปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยแล้วรอให้ตัวเนี้ยให้ตัวเนี้ยฟาร์มตังไปเรื่อยๆครับผมอันเนี้ยที่ผมเอามาคือเอามาแทนกิลกาเมสนะผม ที่ผมไม่เอากิลกาเมสมาเพราะว่ากิลกาเมสมันเล่นไม่ได้ช่วง late game นั่นเองก็คือเจ้าตัวเนี้ยเจ้ายูสุเกะเนี่ยเล่นได้ทันท้ายเกมเลยไง เนี่ยผมจะบอกให้ตัวไหนตัวแบกสุดนะก็คือตัวยูสุเกะเลยตัวแบกต้นเกม ส่วน late game จะเป็นวาเลนไทน์ครับผมวาเลนไทน์จะเป็นตัวแบก late game นะฮะโอเค จากนี้ปุ๊บ wave หนึ่งมา unit มันก็จะวิ่งมาชนใช่ไหมเราก็แค่รอเก็บตังค์มามานะมาเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ก็คือถ้าแปดสิบระยะออฟไปก็ damage อยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบห้าผมก็เกือบเก้าร้อยตีสักเก้าร้อยแล้วแหละ เห็นไหมก็คือไอ้พวกนี้มันตีไม่ทันอยู่แล้วครับอันนี้ก็ต้องปล่อยหลุดไปนะแล้วเราจะตั้งตีพวกตีท้ายๆไว้ คือหน้าที่ของเราเอาวางแล้วก็ปล่อยครับผมพอแล้วก็มาวางเงินครับผม วางเงิน แต่เราวางในขั้นแรกนะผมทุกคนเพราะว่าเรากำจัดมันไม่หมดเลยก็คือเราไม่สามารถอัปเกรดได้ปล่อยครับผมไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเล่นแบบนี้ไป อืม หลังจากนั้นมา wave ต่อไปก็รออัพได้เลยครับ <coughs> มอนพวกนี้ก็จะเดินถึงฐานมันค่อนข้างใช้เวลาหน่อยนะ ไม่ต้องรีบครับผมอย่างที่ผมบอกไปเล่นใจเย็นๆไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆไปค่อยๆไปไม่ต้องรีบครับ คลิปนี้ผมน่าจะไม่ค่อยได้ตัดนะทุกคนนะอาจจะไม่ตัดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่า ถ้าเพื่อความเข้าใจแล้วก็นะ ผมต้องเอาคลิปเต็มมาแหละ อ่ะมอนมาถึงตรงนี้ใช่ไหม ตัวต่อไปที่เราต้องวางก็คือยูสเกะตัวหลังครับผม เงินจะห้าร้อยพอดีนะตัวหน้าจะจำกัดพอดี ปั๊บอ่ะวางได้เลย เสร็จจากนั้นเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรแล้วคือเราวางตรงนี้ปล่อยเลยครับปล่อยยัน wave ห้าได้เลยนะ wave หกได้เลยนะเราจะมาอัพบูมากเดียวเลยช่วงนี้นะ แล้วพอถึง wave สามปุ๊บให้เราวิ่งมาข้างหน้าครับผมวิ่งมาตรงนี้นะ แล้วปรับเจ้าตัวนี้เป็น working ไว้ครับผม worker ให้ตัวตีที่อ่อนแอที่สุดนะครับเห็นไหม ให้มันตีแค่ตัวตัวอ่อนแอสุดเพราะตัวนี้มันจี regen ได้มันจะเล่นเรื่อยๆเรื่อยๆเว้ย ผมจะตั้งให้มันตีตัวเลือดน้อยสุดนะโอเค จากนั้นก็ปล่อยเรามารออัพตัวนี้ คือบางทีเงินมันจะได้ไม่ครบนะทุกคนนะเจ้าบูมานะ เนี่ยถ้าเราเงินเด้งพอดีแล้วแบบบางทีได้เยอะนะเราสามารถวางบูมาตัวที่สองได้เลยเว้ยแต่ถ้าทับไปเป็นอย่างเงี้ยคือไม่เป็นไรครับผมเราก็วางแบบนี้เนาะ มันจะมีสองแบบครับผมบูมาที่ต้องวางนะคือถ้าเงินเราเด้งเกินมาเราจะวางบูมาแบบนี้อีกตัวหนึ่งแล้วเงินจะเหลือใช่ไหมแล้วเด้งทีจะได้เยอะแต่ถ้าเงินเราเป็นแบบนี้เว้ย ไม่ดีแล้ว อันนี้คือเงินเงินเราไม่ค่อยดีละก็คือแบบเงินไม่ค่อยเด้งนั่นเอง ก็ปล่อยไว้ครับผม wave ต่อไปถ้าเราอัพตัวนี้ไม่ถึง ถ้าเงิน wave ต่อไปเด้งไม่ถึงเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยคือเราต้องอัพตัวนี้แทนเนาะ ก็เล่นแบบนี้เนาะบูมาคือน่าจะแล้วแต่คนอัพเนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยเห็นปะเงินยังไม่ถึงใช่ไหมเจ็ดร้อยห้าสิบไปถึงก็ไม่ต้องอัพนะครับผม ความจริงทุกคนอาจจะอัพไปเลยใช่ไหมแต่ผมจะไม่อัพนะผมจะรอมาอัพตัวนี้แทนเลยเว้ยผมจะข้ามข้ามมาอัพตัวนี้เลยเพราะมันได้เงินเยอะกว่านะครับ อันนี้ของเทคนิคบูมานะอัพเลยเห็นปะคือมันจะเป็นขั้นที่สามเลยได้ป่ะเงินพันหนึ่ง ประมาณนี้ครับผมมา แล้วก็มาดูข้างหน้ากันก่อน คือเจ้าพวกนี้เลือดเยอะแล้วทุกคนเห็นปะ คือเนี่ยมันมีมันมันเล่นได้แค่ห้าไอประมาณห้า wave เว้ยหลังจากนี้คือมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันจะตีแค่ตัวเล็กน้อยแล้วเนาะ เราเราวางตัวแรกไปนี่คือเราไม่ต้องทำอะไรแล้ววางแล้วทิ้งไปเลยเว้ยเรามาเฝ้าแค่กองหลังเดียวเลยเว้ยตอนนี้นะ อ่ะตอนนี้เงินก็เด้งไม่ครบนะไม่ต้องรีบวางบูมาตัวใหม่นะทุกคนนะ อ่ะโอเค ครับเจ้าตัวนี้ไป บางทีเงินเราก็ไม่ได้เด้งแบบตีตลอดเนาะ เราต้องคิดถึงเรื่องนี้ไว้ มอนต่อไปนี่ wave นี้ก็ไม่ต้องอัพนะทุกคนเนี่ยตัวนี้มันตีได้เรื่อยทุกคนไม่ต้องห่วงไม่ต้องรีบอัพนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าอัพเกรดช่วงตอนไหนนะฮะ ตอนนี้ก็ปล่อยมันตีไปเพราะว่ามอนมาเดินช้าผมได้เจ้าตัวพวกนี้เนาะมันเพิ่ม cast speed ต้นต้นเกมเนาะพอมันหลังๆมันก็ไม่เยอะแล้ว อ่ะตอนนี้ผมจะวางเป็นฟรีเซอร์แทนนะฮะ เพราะว่าตัวบินมาแล้วเนาะ ฟรีเซอร์วางไปเฉยครับผมไม่ต้องอัพเหมือนกันครับ อ่ะแล้วผมจะวางตรงนี้ละ ปั๊บโอเค ประมาณนี้ฮะ ก็คืออธิบายเป็นบางครั้งบางคราวเนาะก็บางทีผมก็ต้องรีบวางเพราะว่า จำกัดนั่นเองก็เห็นไหมทุกคนเลือดมันแค่ห้าร้อยเนาะฟรีเซอร์ผมเลยไม่อัพนะ ส่วนมาเจ้าตัวนี้อ่ะตัวนี้เลือดเลือดเริ่มเยอะขึ้นแล้ว ก็ผมจะวางเจ้านี่อีกตัวหนึ่งนะยูสุเกะ ปั๊บผมจะวางไปแบบนี้เลย แล้วตัวแรกผมจะอัปเกรดละ อืมผมจะทำการอัปเกรดตัวแรกละ แล้วก็ปล่อยเลยครับ เนี่ย wave wave นี้เห็นทุกคนดูเลือดมันเยอะใช่ไหมเจ็ดพันได้ไหมแต่ไม่ต้องห่วงครับ อัพไปก่อนไม่ต้องรีบ อ่าโอเคเรามาอัปเกรดตัวนี้ต่อปั๊บ เห็นไหมทุกคน คือที่ผมเล่นตัวนี้เพราะว่า damage มันมันมันหนักกว่านั่นเอง ผมเลยเลือกเล่นเจ้ายูสุเกะนะ ครับตัวนี้ด้วยโอเค ก็แบ่งแบ่งอัพไปครับผมก็ดูตามสถานการณ์ว่าจะอัพตัวอะไรก่อนเนาะ แล้วก็มาอัพฟรีเซอร์เป็นขั้นสอง ผมจะอัพแค่นี้นะไม่ได้อัพเยอะนะครับ ต่อมาคือหน้าที่ปั๊มเงินครับผมตอนนี้คือเรามารอปั๊มเงินแล้วโอเค เงินเด้งแล้วก็อัพเลย อ่ะผมต้องเลือกอัพตัวไหนตัวหนึ่งให้ตันไปก่อนนะผมจะอัพตัวนี้ครับปุ๊บ มาแล้วแผงที่แผงที่เก้านะผมนี่เลือดหมื่นสามนะผม ความจริงคือจะอัพตัวนี้เลยก็ได้นะแต่ผมใจเย็นไว้ก่อนเอาเงินไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะเก็บเงินไปก่อนนะ ถามว่าตึงไหมอันนี้คือตึงแล้วครับผม อ่ะอัพไปอัพตัวไหนอัพได้ช่วยอัพก็ช่วยดีครับผมมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะ เพราะเจ้าตัวนี้เลือดมันเป็นหมื่นก็คือเล่นลำบากแล้วล่ะ อืมโอเค skip wave มาแล้วนะผมคือต้องอัพยูสเกะแล้วช่วงนี้นะ นับเลยครับ โอเคแล้วผมจะอัพเป็นขั้นสุดท้ายเลยนะ เดี๋ยวขอดูสถานการณ์เกมไปก่อนว่าเราจะไหวถึงไหนนะ บางช่วงผมก็ไม่ได้พูดนะผมอันนี้ผมจะอัพแล้วนะปั๊บ คืนนี้ยูสเกะเนี่ยจะตีเป็น เอ โอ อี ทรง Full เอ โอ อี แล้วผมรอบตัวเลยนะคือตีทั้งหมดทั้ง map นั่นเอง เนี่ยในรอบวงนี้ตีหมดเลยโอเคหายห่วงแล้วครับตอนนี้นะคือตอนนี้ฟาร์มตังเดียวครับ ตอนนี้หน้าที่เราคือฟาร์มตัง อย่างเดียวเลย โอเค เราต้องรีบฟาร์มตังเร่งตังให้สูงที่สุดนะครับ ตัวโคลนไม่ต้องกลัวผมด่านนี้คือตัวโคลนไม่ค่อยน่ากลัวชื่อน่ากลัวที่สุดคือบอสครับผมด่านนี้คือบอสกับตัววิ่งเร็วที่น่ากลัวที่สุดนะตัวอื่นไม่ค่อยน่ากลัวครับ ปล่อยผ่านไปเลยครับไม่ต้องห่วงครับมันยังไม่หลุดหรอก เดี๋ยวอัพตัวนี้เสร็จปุ๊บรอบต่อไปคือต้องไปวางหนวดดำแล้วนะฮะ wave สิบสองนะ ของผมจะวางไว้สิบสองนะครับผม แต่คือถ้าเอาจริงๆก็คือรีบวางได้ก็รีบวางก็ดีครับ หนวดดำตัวแรกผมจะวางไว้ตรงนี้ฮะ ปั๊บอ่ะ ตัวที่สองผมจะวางตรงนี้ โอเคเป็นอาร์เซตซิ่งครับผมหนวดดำนะ วางแค่นี้พอแล้วครับผม ที่เหลืออัพอ่ะโอเคให้มันเคลียร์มอนตัวบินเนาะ ฟรีเซอร์เราไม่ต้องอะไรมากครับผมฟรีเซอร์เราแค่เอาไว้เคลียร์ตัวบินเดียวเนาะ เดี๋ยว late game สามารถขายทิ้งได้แล้ววางเป็นตัวอื่นแทนได้เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงเนาะ ตอนนี้ก็เล่นแบบนี้ไปก่อนนะฮะ ก็เออร์วินตอนนี้ก็ยังไม่ได้ buff ครับผม เมื่อกี้ผมเห็นท่าไม่ทันนะผมเลยต้องรีบ up ก่อน มันอาจจะมีหลุดมาบ้างนะทุกคนนะไม่แปลกไม่แปลก เราสามารถอัพยูสเกตตันเลยก็ได้นะผมถ้ากลัวหลุดนะอันนี้ผม ค่อนข้างประหยัดเงินนะฮะ เห็นไหมก็คือพวกนี้ลด slow แล้ว ก็คือจะเล่นง่ายแล้วฮะ คือตอนนี้เงินเราสำคัญที่สุดเนาะอย่างน้อยทำให้วูบ้าหกตัวครับผมได้หกตัวนะอย่างน้อยหกตัว ต้องวางให้ครบหกตัวครับ ต้องใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบเล่น โอเค ผมวางแค่นี้พอละ ต่อมาผมจะอัพ ให้ตันเลยนะ แล้วผมก็จะมาวางเป็นเออร์วินละ อ่ะ เออร์วินผมจะวางแบบนี้นะ วางไว้ก่อนครับ ยังไม่ต้องอัพนะ แล้วก็อัพตัวแรก แล้วก็ตัวที่สอง แล้วผมจะทำ buff วนไว้ก่อนเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปั๊บ โอเค เป็นอันเสร็จครับผม ตอนนี้นะ แล้วก็จะวางเป็นเจ้ายูสุเกะตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวกำจัดกองหน้าผมจะใช้ยูสุเกะทั้งหมดสามตัวนะฮะ พอเวฟสิบห้าแล้วก็ไล่ขายเลยครับ ไปขายบูมานะ อย่าลืมที่ต้องกด buff ด้วยนะครับผม บางทีผมก็กดไม่ทันนะ เมื่อกี้ผมพลาดไปนิดนึงเนาะ ความจริงถ้ากด buff ทันก็จะได้ทันทีเลยเนาะ แต่ตอนนี้ถ้าหลุดไปก็ไม่เป็นไรครับผม ไม่ต้องรีบนะ ตอนนี้เราก็มาไล่อัพยูสุเกะให้ตันก็พอแล้วครับ ผมแนะนำให้ใช้ประมาณห้าตัวนะผม เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ ไอตัวนี้คือต้นเกม สองตัวต้นเกมผม แล้วตัวเนี้ยสามตัว late game นะฮะ โอเค ได้แบบนี้เสร็จสิ้นก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วครับ เนี่ยเสร็จแล้วครับผม เซตยื้อเกมเสร็จแล้วครับ งั้นมาดูหนวดดำปุ๊บ อ่า ผมหนวดดำเห็นป่ะทุกคนระยะมันจะกว้างเห็นป่ะสี่สิบแรงเลยนะ ระยะมันไกลมากเห็นไหม ผมเลยใส่ออฟระยะมา มันเลยจะเล่นดีตรงนี้เอง ใช้สองตัวก็ slow ทุกตัวแล้วครับผม วางสองตัวแค่ที่ผมวางไปเนี่ยนะ คือไม่มีตัวไหนหลุดมาได้แล้วนะ โอเค ต่อจากนี้หน้าที่ของเรามีแค่หน้าที่เดียวครับผม เราแค่มาทำ buff เฉยๆ เนี่ยวนไปเรื่อยๆห้ามหลุดอะครับผม วนไปเรื่อยๆเลยนะ ไม่ยากครับ ไม่ยาก วนอย่าให้หลุดก็พอแล้วครับ นี่แค่นี้เอง ก็เราเบ็ดเสร็จแล้วจะได้อ่ายูสุเกะมาตันห้าตัวนะครับผม ตัวนี้ผมไม่ได้ตันนะ ตันประมาณสี่ตัวนั่นแหละ เอาง่ายๆคือบางทีเงินเราก็ไม่พร้อมเนาะ คือได้แบบนี้คือไม่ต้องอัพเพิ่มนะทุกคนนะ ยูสุเกะวางแค่นี้พอนะ เพราะว่ามันสามารถกำจัดบอลพวกนี้ได้หมดอยู่แล้วเว้ย ตัวต่อไปที่ผมจะมาเริ่มวางก็คือเจ้า ดี โฟร์ ซี หรือเป็นประธานไอไอวาเลนไทน์นั่นเอง ใช้ทั้งหมดสามตัวนะ ในการฆ่าบอสนะครับผมใช้สามตัวนะฮะ โอเค ตอนนี้คือเงินเรายังไม่ค่อยมาเพราะว่ามอนมันอยู่เยอะใช่ไหม เดี๋ยวรอมอนมาเดินมาก่อนครับ ไม่ต้องรีบนะฮะ อันนี้ผมเล่นผิดแผนนิดนึงนะ ปกติเราจะได้เงินเหลือวันนี้เราวางได้แป๊บเดียวเต็มเลยนะ คืออันนี้ผมเล่นพลาดไปเยอะนั่นแหละ คือช่วงอัพบูมาผมอัพแบบพลาดไปไง เงินมันขึ้นรอบต่อรอบคือเราต้องเข้าใจนิดนึงว่ารอบต่อรอบคือมอนไอเลือดมันไอเลือดมันจะไม่เท่ากันเนาะแล้วก็ตังค์ที่จะได้จากมอนไม่เท่ากันเหมือนกัน เราก็เลยแบบเสียเรื่องเงินไปประมาณนึง ก็วงเป็น Full เอ ก็ประมาณนี้เลยครับค่อนข้างกว้างนะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวพวกเจ้าหนวดดำพวกเนี้ยเดี๋ยวขายตอน late game ไม่ได้ครับผมเราต้องทำไงก็ได้ให้ประหยัดเงินที่สุดนะก็คืออันไหนไม่จำเป็นก็รีบขายมาวางดีกว่าครับไม่ต้องเล่นแบบปล่อยเฟอะนะครับ คือรอบนี้เราได้เงินไม่ค่อยดีด้วยเนาะเดี๋ยวเราต้องอัพให้ตันก่อน โอเครอ buff บนครับผม buff บนเรื่อยๆเลยนะครับผมขาดไม่ได้นะผมจะบอกให้ คลิปนี้ผมว่าน่าจะไม่ได้ตัดหรอกเพราะว่าเอาให้แบบให้ละเอียดไปเลยเนาะสำหรับใครจะมาเล่นก็ใครอยากดูแบบเร็วๆหรือแบบไม่ได้อยากเสียอะไรผมแนะนำให้กอคูณสองครับผมเร่ง speed คลิปอะ ทำให้คลิปเร็วขึ้นนะครับ แบบนั้นดีกว่านะจะสะดวกกว่า ถ้าจะดูแค่อย่างเดียวเนาะแบบไม่ได้ฟังที่ผมพูดก็เอากอไปเลยดีกว่าเนาะพูดเร็วๆงั้นง่ายกว่าครับผมแต่ถ้าเล่นแบบนี้ผมก็เล่นเซตนี้แหละที่เล่นผ่านๆมานะนะ โอเค พอตัวบินหมดแล้วทุกคนเราสามารถขายฟรีเซอร์ทิ้งได้ทันทีเลยนะเนี่ยขายทิ้งได้เลยนะแต่ผมยังไม่ขายนะครับผมอันนี้สำหรับใครที่แบบจะเคลียร์แค่มอนพวกมอน ตัววิ่งนะก็ซื้อมาขายมาเลยเพราะว่าฟรีเซอร์มันไม่โหดแล้วช่วงเนี้ยคือมันมีตัวสเกตกับไอตัวเนี้ยแรงกว่าไว้ก็คือฟรีเซอร์เราเอามาแค่เคลียร์ตัวบินในเมื่อตัวบินไม่มีแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับมันแล้วเนาะก็ขายทิ้งซะแล้วมาเอาตัววางตัวอื่นดีกว่านะครับ อ่ะโอเคมา ต่อมาเราจะมาดูเจ้าพวกนี้แล้วไล่ขายแล้วอ่ะตัวนำ slow แล้วใช่ไหมทุกคนขายทิ้งได้เลย ด้านหน้าขายทิ้งได้เลย อ่ะ เราจะได้เงินคืนมาปุ๊บเราก็จะวางวาเลนไทน์เพิ่ม อ่ะ up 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 ยังไงก็ได้ให้ถึงขั้นสามก็พอแล้วครับผมเพราะมันจะตีเร็วนะสามวิธีหนึ่งเนาะ อย่า up ให้ถึงขั้นหนึ่งขั้นสองพอไม่ต้อง up ถึงขั้นสามนะครับผม buff บนก็อย่าให้หลุดนะครับผมก็ข้อบังคับเลยคือ buff บนในห้ามหลุดเด็ดขาดเลย หลุดอาจจะทำให้เราแพ้เลยได้ทันทีเพราะมอนเดินมาช้าก็จริงเว้ยแต่มันก็เดินมาเยอะเรื่อยๆเรื่อยๆ โอเค ระหว่างนี้ก็คือเงินขึ้นก็อัพวาเลนไทน์เลยนะฮะ เราไม่ต้องรอนะครับผมเงินขึ้นอัพเลยอัพเลยนะฮะ ผม late game แล้วเนาะไม่จำเป็นต้องไปรอเงินอะไรจากไอ้นี่แล้ว โอเค buff ก็พยายามอย่าให้หลุดครับผม มันมีหลอดมันมีหลอดขึ้นมาให้ให้ดูเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันทำให้ buff ง่ายขึ้นเนาะ ก็อย่าหลุดกันแล้วกัน ถ้าเราหลุดขึ้นมาผมว่าชิบหายแน่นอน โอเคก็มาเรื่อยครับผมมอนพวกนี้มันก็เหมือนจะวิ่งเข้ามาเยอะใช่ไหมทุกคนแต่พอมามาถึงเขตระยะของ ดี โฟร์ ซี อ่ะ มันไม่รอดแล้วครับผมเพราะ ดี โฟร์ ซี มันตีเร็วมากสองวิเห็นปะสองจุด สองจุดสองห้าวิใช่ไหมล่ะตีเร็วมากๆไม่ต้องห่วงว่ามันจะหลุดมาไกลครับผม ที่ผมเลือกเล่น ดี โฟร์ ซี ที่ไม่ได้เลือกเล่นโจทโร่เพราะว่า ดี โฟร์ ซี ตีเร็วกว่าโจทโร่ครับผมแล้วก็เรื่อง skill มันอะมันดีกว่าอยู่แล้วเว้ย มันมี ดี โฟร์ ซี ก็คือการฐานใช่ไหมล่ะอ่ะ ใช่ไหมมีการฐานนี่ผมยังไม่ได้กดนะคือที่ผมเล่นมาทั้งหมดเนี่ยผมไม่เคยได้กด skill สักทีเพราะว่า unit ตายก่อนตลอดเลยบอสตายก่อนตลอดตายหัวโค้งนี้ครับหัวโค้งนี้ตลอด ก็เลยทำให้ผมเล่นได้มั่นใจว่าโอเคเซตเนี้ยผ่านง่ายมาก คือตอนแรกผมก็เล่นไม่เข้าใจแหละคือมันเล่นค่อนข้างยากแหละอืมสรุปก็ผมก็ทำผลวิจัยสุดท้ายก็ได้สูตรผ่านมาเป็นที่เรียบร้อย ก็เป็นอย่างเห็นนะผมง่ายมาก มา แล้วก็ขายนวดดำเลยครับโอเค แล้วก็อัพ แล้วก็จะวาง ดี โฟร์ ซี เพิ่มอีกตัวหนึ่งตรงนี้ อ่ะลองเงินจากกองนี้ครับผมกอง unit ตรงนี้เนาะ แค่นี้เองครับ อย่างที่ผมบอกไปฟรีเซอร์จะขายเลยก็ขายได้นะครับ เพราะถ้าเทียบกันแล้วอ่ะขั้นสามของเจ้า ดี โฟร์ ซี อ่ะ ประธานในวาเลนไทน์เนี่ยคือ damage มันแรงกว่าจะกว่าไอ้นี่อยู่แล้วเว้ยเจ็ดวิโจมตีทีหนึ่งไอ้นี่สองวิโจมตีทีหนึ่ง มันเร็วกว่าอยู่แล้วเว้ย เลือกไม่ยากเลยครับว่าจะเอาตัวไหนเล่นและตัวไหนไม่เล่นเนาะ อ่ะโอเค บอสก็มาเลยครับผมเลือดบอสก็สิบสองล้านนะครับผมค่อนข้างเยอะเลยนะ เจ้าพวกนี้ก็สิบสิบล้านเปล่าวะ หรือเปล่าอ๋อล้านเดียวล้านเดียวล้านเดียวไม่เท่าไหร่ครับผมตัวโคนไม่ได้น่ากลัวเลยผมจะบอกไว้ให้นะเห็นไหมพอเข้าระยะพวก ดี โฟร์ ซี ปุ๊บหายไวมากเห็นไหมทุกคนเห็นไหม อย่างที่ผมบอกไปมันไม่ได้ยากครับ แค่เรายังไม่รู้หลักการเล่นของมันเท่านั้นเอง อ่ะผมมาถึงแบบนี้ผมผมขายได้เลยนะ ผมจะขายทันทีแล้วก็อัพ ดี โฟร์ ซี ครับผมความจริงเจ้าตัวนี้จะตันสามตัวนะครับถ้าเราวางบูมาดีแล้วเงินรอบต่อรอบแบบเราขึ้นดีเนาะอันนี้คือดวงผมไม่ดีนั่นเองก็ ไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ผ่านแล้วล่ะครับอืม แค่นี้ก็ผ่านแล้วความจริงตรงนี้ต้องสามตัวนี้จะตันเว้ยแล้วก็จะวางอีกตัวหนึ่งอ่ะเพิ่มตรงนี้ได้นี่ ที่ผมเล่นก่อนในนี้นะที่ผ่านๆกันมานะ แต่รอบนี้ดูดวงเราไม่ค่อยดีคือเรื่องตังค์นั่นเอง บัฟโอเคบัฟก็เกือบหลุดหลายๆรอบละ โอเคทุกคนมาดู พอเข้าระยะโจมตีนะ คือเลือดจะไหลไวมากทุกคนแป๊บๆเข้าร้านเข้าร้านหนึ่งเหลือเหลือร้านหนึ่งเหลือร้านหนึ่งร้านลดไปทีละร้านลดไปทีละร้าน สบายมากครับ เจ้ายูสเกะนี่พวกนี้ก็ damage ห้าแสนไอ้ห้าหมื่นนะผมก็ห้าสี่จุดแปดวิโจมตีทีหนึ่งก็ค่อนข้างนานนะคือใครจะขายวาง ดี โฟร์ ซี เลยก็ได้นะทุกนี้นะตอนนี้นะผม แต่ส่วนตัวผมว่าแค่นี้มันก็พอแล้วล่ะ ไม่จำเป็นต้องอะไรขนาดนั้น อ่ะโอเคทุกคนเห็นปะตอนนี้เหลือเจ็ดล้านแล้วทุกคนนะเห็นว่าเหมือนเหลือเยอะนะทุกคนแต่ความจริงอ่ะมันเหลือไม่เยอะเลยเว้ยเพราะมันเดินไปเนี่ย damage มันก็โดนทำกระทำกระทำเรื่อยๆเห็นไหม เห็นไหมทุกคน ลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เหลือห้าแต่เหลือห้าล้านแล้วเนี่ยเหลือสี่ล้านละ คือที่ห้ามขาดคือ buff วนเว้ย buff หลุดเท่ากับแพ้ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคน อันนี้คือจำเป็นต้องใช้ buff มากเลยนะแบบยังไงหลังๆคือยังไงต้องจำเป็นนะทุกคน เหลือสามล้านเห็นไหม แป๊บเดียวระยะวงพวกนี้มันค่อนข้างกว้างเห็นไหมทุกคนเนี่ยตียันฐานนี่ยังได้เลยเว้ยซึ่งมันตายโค้งนี้อยู่แล้วเว้ยไม่ต้องห่วง เนี่ยเราแค่ buff ไปเรื่อยๆก็พอแล้วเนี่ยเนี่ย เรียบร้อยแล้วทุกคนเห็นปะ เหมือนจะเยอะนะแต่คืออย่าลืมนะว่าเรามี skill เนี่ย เหลือห้าแสน ไอ้พวกนี้ตีไม่ถึงแล้วทุกคนมันต้องรอโค้งนี้นะ แต่แค่นี้ก็หมดแล้วล่ะ เรียบร้อยเห็นไหมทุกคนขืนว่าถึงมันจะมาถึงโค้งนี้ได้เว้ยเรากดนี้ได้เว้ยเห็นปะ ดี โฟ ซี เห็นปะแล้วก็จะกระเด้งออกมากระเด้งออกมาคือไม่ต้องห่วงว่าเราจะไม่ผ่านเลยเว้ยยังไงก็ผ่านเว้ยแล้ว ดี โฟ ซี skill เนี้ยมันอยู่นานเว้ยประมาณสิบวิได้เลยอ่ะมันยื้อได้นานมาก โอเคครับผมก็จบกันไปครับผมวิธีผ่านด่านอ่าไอเนื้อเรื่องของกัตนะครับผมหกดาวตัวใหม่นั่นเอง ก็ผมก็กำลังทำอยู่เนาะเดี๋ยวถ้าทำครบแล้วผมจะทำคลิปรีวิวให้ดูนั่นเอง ก็ซึ่งตอนนี้ก็คือยังยังไม่ครบนั่นเองก็ขาดตัวเนาะตอนนี้การ์ดผมก็สุ่มมาหมดแล้วล่ะโอเค เป็นไงบ้างครับผมสำหรับ story อ่าของเจ้ากัตนั่นเองก็ถ้าเราทำ quest เสร็จแล้วก็จะได้เจ้าตัวนี้มาเห็นปะ Demon ฮานก็จะเป็นเจ้าม้าตัวนี้นั่นเอง นี่ ก็ถือว่าเท่อยู่นะสำหรับใครชอบม้าดำเนาะแต่ของผมมันมีม้าขวาไอ้มีสิ่งนี่อยู่แล้วเนาะเจ้าตัววูฟเนาะ เพเทอร์วูฟนั่นเองก็สำหรับใครเจ้าม้าตัวนี้ก็ก็เท่ดีนะ ก็จะได้ตัวนี้มานะผมก็เป็นไงครับผมสำหรับคลิปนี้ story ที่สอนไป เป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีคลิปต่อๆไปลงให้ทุกคนดูนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูเจ้าตัวกัดกันหน่อยละกัน นี่เห็นไหมทุกคนผมขาดอยู่แค่ตัวตรงกลางสองตัวก็จะทำกัดหกดาวแล้วนะ คือหลายๆคนบอกว่าเจ้าตัวแดงหายากสุดแต่ความจริงไม่ใช่เว้ยผม drop ได้แค่แต่ตัวแดงเลยเว้ยเข้าใจปะเจ้าตัวแดงนี่หาง่ายสุดนะจากที่ผมไปลองมานะผมทุกคนสำหรับใครจะทำการ์ดสิบดาวนะก็เจ้าตัวแดงหาง่ายสุดถ้าจะให้หาก็จะมีสองตัวตรงกลางครับผม ไอ้สองตัวหลังนี่ก็อันนี้สองสองตัวหลังก็ไม่ drop เหมือนกันนะถ้าจะสุ่มก็หาสุ่มนะครับผมตัวแดงหาง่ายสุดนะผมบอกไปเท่านี้นะ ตัวสีแดงหาง่ายสุดโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะยืดยาวพอแล้ว ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับไปเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย